สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE . COM นะครับ อยู่ในช่วงรีวิวเวลตันอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะมารีวิวคนนี้ครับฟีเจอร์ตัวใหม่เลยครับ เป็นฟีเจอร์ที่คนอยากได้มากๆครับคนนี้ คิลิยัน เอ็มบัปเป้ครับ ดาวรุ่งเลยครับพุ่งแรงจริงๆคนนี้ตำแหน่งหลักก็คือ ซี เอฟ กองหน้าตัวเป้านะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เอาเล่นปีกซ้ายอยู่ที่ เก้าสิบหก ปีกขวาก็ เก้าสิบหก นะครับ ถ้าเล่นเป็น เอส เอส หน้าต่ำอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ เอามาดูประวัติของเขาครับ เป็นดาวรุ่งจริงๆครับ อายุเพิ่ง ยี่สิบสอง ครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นนักเตะถนัดเท้าขวาครับ โอเวอร์ตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยครับ เลเวลตัน สามสิบสาม ครับ ในการ์ด Featured Player ทีมชาติฝรั่งเศสครับ เป็นนักเตะสัญชาติฝรั่งเศสครับ ปัจจุบันก็เล่นให้ปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกเอิงฝรั่งเศสครับ เตะอยู่ในลีกบ้านเกิดนะครับคนนี้ อ่า มาดูความสามารถครับ อ่า เกมรุก เก้าสิบสี่ ควบคุมบอล เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ เก้าสิบหก ส่งสั้น แปดสิบสี่ ส่งยาว แปดสิบ finishing จบสกอร์ เก้าสิบสาม ครับ ใช้หัว แปดสิบสาม ลูกนิ่งฟรีคิก แปดสิบ สปีด เก้าสิบเก้า ครับ เต็ม max เลย kick power ก็ถือว่าดีครับ แปดสิบเจ็ด ครับ กระโดดถือว่าดีครับ เก้าสิบสอง balance เก้าสิบเจ็ด ครับ stamina เก้าสิบเอ็ด เลยนะครับ อันนี้ก็ skill ของเขาครับ มีหลาย skill ครับ double touch ก็มีครับ เล่นบอลจังหวะเดียวก็ได้ครับคนนี้ แล้วก็เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็จบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Mon ami, si tu as le niveau, rejoins-nous pour t'enjailler. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. Ah ouais, Magic System.
Toujours nous.
Ah, ça change pas.
Ah ouais.
Ah, Shaoki avec Red One. Est-ce que ça marche?
Ça
Ça va pas.
On
vient du ghetto pour aller plus haut avec les magiciens, seul Prédigo. On vient du Pour aller plus haut avec les magiciens. Oh, oh, oh.